สวัสดีครับ เต้วัชรพลนะครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ใครที่กดเข้ามาดูแล้วนะครับ ก็ พอดีนะครับวันนี้นะครับ ว่างๆนะครับที่จริงๆก็ไม่ว่างหรอกนะครับ พอดีวันนี้นะครับมี งานนะครับเฮียท่านหนึ่งติดต่อมานะครับ ให้ผมแล้วก็ทางพี่ชายนะครับ ไปดูพระที่บ้านเฮียหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยว เออถ้าสมมุติว่าเราเข้าใจตรงกันเราสามารถเช่าหาซื้อขายกันได้เนี่ย อาจจะได้เช่ากันนะครับ ก็เลย ถือโอกาสนี้นะครับ vlog ซะหน่อย <laughs> vlog ซะหน่อยแล้วกันนะครับ พอดีไม่ได้ vlog นานแล้วด้วยนะครับ แล้วก็อยากจะเออกลับมาลงคลิปในทาง YouTube เยอะๆหน่อยนะครับ ผมก็เลย ใช้โอกาสนี้หยิบกล้องถ่ายซะหน่อยแล้วกันนะครับว่าให้พี่ๆดูนะครับ ว่าบรรยากาศเวลาผมไปเช่าพระ ตามบ้านตามบ้านลูกค้าเนี่ยเป็นยังไงกว่าจะได้พระมาขายเนี่ย ยากแค่ไหนนะครับ <laughs> เพราะว่าวันนี้นะครับเป็นลูกค้าเนี่ยเป็นเฮียท่านหนึ่งนะครับ น่าจะมีอายุพอสมควรนะครับ บอกเลยเป็นนักสะสมเก่าด้วยนะครับ ความเก่าเนี่ยไม่ต้องบอกเลยนะครับ ไม่หมูแน่นอนนะครับ เป็นนักสะสมมีความเก๋าพอตัวนะครับ ค่อนข้างเป็นงานที่ยากพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมอาจจะถ่ายได้ไม่มากนะครับ เวลาที่ไปถึงบ้านของเฮียแล้วนะครับ อาจจะถ่ายได้ไม่มาก เพราะว่าเรา ไปไปเจอกันครั้งแรกแล้วก็ได้ไปเข้าบ้านเขาเนี่ย การที่จะไปยก กล้องถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันคงเป็นไปได้ยากนะครับ อาจจะให้ดูบรรยากาศตอน เอ่อส่องตอนรื้อพระตอนยกพระดูหรืออะไรเงี้ยนะ อาจจะแบบดูได้ประมาณนั้นนะครับ ให้ดูบรรยากาศนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็อวยพรให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ทุกๆท่าน <laughs> ถ้าได้ก็ดีนะครับ เพราะว่าโอเคเราเล่นพระเราเป็นเซียนพระนะครับ เราก็อยากที่จะเช่าพระนึกออกไหมครับ เช่าพระมาเพื่อมีทางทำกำไรต่อนะครับ เราก็หวังว่าโอเค win-win ทั้งคู่นะครับเฮีย ได้เงินส่วนผมได้พระนะครับ แต่มันก็มีโอกาสที่จะไม่ได้นะครับ มันก็มีโอกาสที่จะไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ บางอย่างผมเตรียมใจไว้แล้ว <laughs> แต่ใจลึกๆก็หวังให้ได้นะครับ แต่ก็เตรียมใจไว้แล้วว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถือว่าได้ออกมาทำงานยืดเส้นยืดสายนะครับ เพราะว่าล้างสนามไปนาน บ้านล่าสุดที่ได้เข้าไปเช่าเนี่ยประมาณสองเดือนกว่าแล้วนะครับ สองเดือนกว่าแล้ว อันนี้ก็โอเคตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมนัดพี่ชายไว้นะครับ ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแถวแถวบ้านเฮียนั่นแหละนะครับ นัดเจอกันก่อนนัดคุยนัดนั่งทานกาแฟทานกาแฟอะไรกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อย เข้าไปบ้านเฮียบ่ายโมงนะครับ เดี๋ยวยังไงจะลองถ่ายบรรยากาศ มาให้ดูให้ได้มากที่สุดนะครับ ยังไงขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้ว ดูคลิปนี้หลงเข้ามานะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เต้วัชรพลด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย โอเคนะครับ ตอนนี้เรา มาถึงที่นัดหมายแรกนะครับ ที่ผมนัดกับพี่ชายผมไว้นะครับ เป็นเอ่อ ปั๊มบางจาก แห่งหนึ่งนะครับ เป็นปั๊มบางจาก แห่งหนึ่งในแถวแถว เอ่อติวานนท์นะกันผมคือผมไม่แน่ใจว่าแถวนี้ เรียกกันว่ายังไงอะไรบ้างนะ แต่ว่า เอ่อในแมปเขาบอกว่าเป็นติวานนท์นะครับ อยู่ปั๊มบางจากก็คือ ที่สาเหตุที่เอ่อนัดเจอกันก่อนเนี่ยเหมือนบางที ถ้าเรานัดลูกค้าไว้บ่ายโมงนะครับ แล้วเรามาถึงบ่ายโมงเลยไปที่บ้านเลยเดี๋ยวบางที การเช่าพระนะครับ บางทีมันมีความแบบว่าตื่นตรงตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบ เฮ้ยเรานัดบ่ายมาบ่ายมันก็ไม่ได้มีเวลาเตรียมตัว ไม่ได้มีเวลารีแลกซ์ในการนั่งคุยเฮ้ยคุยแลกเปลี่ยน เอ่อความรู้แลกเปลี่ยนความเห็นกับ buddy เราอะไรเงี้ย บางทีการนัดเจอกันก่อนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะ ผมว่านะครับ มันเหมือนได้เราให้เราได้ผ่อนคลาย ให้เราได้รีแลกซ์เตรียมตัวเฮ้ยแลกเปลี่ยนกันเฮียเขาเป็นคนประมาณนี้นะ ประมาณนี้เราต้องพูดอย่างนี้นะ เราต้องเข้ายังไงเราว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเออมันก็ดีเหมือนกันนะครับ เป็นวิธีที่เหมือน เอออาจารย์ผมก็บอกว่าเออตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าเออทำไมต้อง เออมาก่อนนะเร็วขนาดนี้นะครับ นัดบ่ายมาสิบเอ็ดแต่ว่าพอมานั่งคิดๆดูแล้วเนี่ย เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ในการทำอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยไม่ใช่แค่การแบบว่านัด ไปเช่าพระนะครับ พี่ๆเวลาทำงาน ทำงานออฟฟิศหรือว่าทำงานอะไรก็แล้วแต่แล้วเวลาจะต้องนัดสำคัญสำคัญนัดเจอใคร นัดเจอลูกค้าเนี่ย ผมว่าการไปถึงก่อนเวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ได้เตรียมตัวก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผม นั่งเล่นที่ปั๊มนี้สักสองชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยว บ่ายโมงอาจจะถ่ายบรรยากาศตอนที่ไปอยู่ที่บ้านแล้ว ถ่ายนิดๆหน่อยๆอาจจะต้องเป็นมุมแอบถ่ายนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้เฮียเจ้าของบ้านรู้สึกว่าเออผมไปถ่ายอะไรในบ้านเขานะครับ โอเค ยังไงก็อวยพรให้ผมด้วยแล้วกัน
คนโดน ทุกคนโดนมาหมดแล้ว
โอเคครับผม ออกจากบ้านของเฮียมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงสิบนาทีนะครับผมเข้าบ้านเฮียไปตั้งแต่บ่ายโมงนะครับใช้เวลาสี่ชั่วโมง ในการดูพระนะครับซึ่ง ได้มีการเช่านะครับผมอ่าอย่างน้อยอย่างน้อยได้มีการเช่านะครับซึ่งพระทั้งหมดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับก็ จะต้องไปนั่งคัดแยกพระกันกับลูกพี่ผมอีกทีหนึ่งว่า ตอนนี้มาจอดรอลูกพี่ผมที่ปั๊มเหมือนเดิมนะครับ <laughs> มาจอดรอเดี๋ยวก็ต้องคุยกันอีกทีว่าจะต้องไปนั่งกันที่ไหนดีนะครับเพื่อที่จะคัดแยกพระดูประเมินว่าโอเคจะไปรอดไหมจะกำไรหรือขาดทุนอะไรยังไงนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเฮียใจดีกว่าที่คิดนะครับเฮียใจดีกว่าที่คิดนะครับ คือเฮียเป็นคนที่ง่ายมากนะครับเราทำงานง่ายดูคุยเล่นไปเรื่อยๆคุยส่องเล่นประเมินราคาเฮียเอาเท่านั้นเท่านี้เรา ง่ายนะครับ ก็ต้องขอบคุณเฮียด้วยนะครับที่เมตตานะครับผมส่วน โอกาสครั้งหน้าเฮียบอกว่ามีอีกล็อตหนึ่งอ่าเฮียบอกว่ามีอีกล็อตหนึ่งนะครับก็ต้องหวังว่าเฮียจะเรียกใช้บริการเต้วัชรพลอีกนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสนะครับผมจะถ่ายภาพบรรยากาศตอนที่ผมนั่งคัดพระกับลูกพี่ผมนะครับ ถ้ามีโอกาสนะยังไงก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า โอเคครับพี่ๆ พอดีนะครับ เมื่อคืนนะครับพอคัดแยกพระเสร็จแล้วนะครับ เสร็จเกือบประมาณตีหนึ่งนะครับ เสร็จเกือบประมาณตีหนึ่งที่แมคโดนัลล์นะครับแล้วก็ กลับมาบ้านนะครับถึงบ้านประมาณ ตีสองนะครับ ถึงบ้านประมาณตีสองคัด กลับมาแล้วก็มานั่งส่องต่อ คนเดียวอีก อีกพักหนึ่งนะครับอาบน้ำนอนตีสามกว่า นะครับแล้วตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะครับ ของวันถัดมานะครับผมกำลังไปเข้าร้านที่เซียร์รังสิตนะครับผมกำลัง เอ่อจะเอาพระที่ที่นั่งคัดเมื่อคืนเนี่ยไปขายออกสักชุดหนึ่งก่อนนะครับ นอนไปสองชั่วโมง <laughs> ก็เลยพอเสร็จจากที่แม็กนะครับก็เลยไม่ได้มีแบบอัดคลิป ปิดคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยมาอัดตอนเช้าแทนนะครับก็ ยังไงนะครับถ้า เอ่อ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็พยายามจะพยายามพัฒนา ทำคลิปให้ดีกว่านี้ ยิ่งขึ้นไปนะครับ ให้มันเป็นคลิปที่มีคุณภาพมากกว่านี้คอย เอ่อทำแล้วก็แก้ปัญหาไปว่าตรงไหนควรเสริมตรงไหนควรแก้นะครับ ยังไงก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ เป็น vlog สั้นๆของผมนะครับ อาจจะยังทำตะกุกตะกักทำไม่เก่งมาก ตั้งกล้องไม่ดีกล้องสั่นนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยบางทีผมก็แค่ อยาก เอ่อถ่ายเก็บไว้นะครับ บางทีผมว่างๆผมไม่มีอะไรดู ผมก็นั่งดูคลิปช่องตัวเองนี่แหละครับ <laughs> เวลาแบบว่าเออไม่มีอะไรทำนะครับ ก็มานั่งดูความที่เราเออเคยไปทำอะไรมาเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็แค่เอออยาก เก็บบรรยากาศที่แบบเออตัวเองได้ไปเช่าพระบ้านที่ ที่ค่อนข้างเป็นงานใหญ่งานหนึ่งสำหรับตัวผมด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมยังไง ถ้ามีโอกาสจะทำคลิปอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ